เพื่อนๆครับถ้าหากต้องพูดถึงการเสริมทัพของสโมสรขวัญใจพวกเราอย่างลิเวอร์พูลในเวลานี้ก็ต้องบอกตามตรงว่ามันดูเหมือนจะมีความจำเป็นและสำคัญมากๆครับเพราะเนื่องจากณปัจจุบันครับเราเนี่ยกำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและก็จำเป็นต้องรักษามาตรฐานนี้ต่อไปให้ได้อีกหลายต่อหลายปีและหนึ่งในปัจจัยที่ดูจะสำคัญครับที่จะทำให้ทางสโมสรเนี่ยก้าวหน้าต่อไปได้นั่นก็คือการเซ็นสัญญานักเตะหน้าใหม่เข้ามาสู่ทีมเพื่อจะเป็นการยกระดับเปลี่ยนแปลงและเสริมตำแหน่งที่ขาดหายไปมันจึงเป็นสิ่งที่ทุกๆสโมสรไม่เว้นแต่ลิเวอร์พูลครับทำในช่วงซัมเมอร์หรือวินเทอร์ตลอดแต่ทว่าครับเพื่อนๆสำหรับปีนี้เนี่ยมันดูจะไม่เหมือนกับปีที่ผ่านๆมาหลังจากที่ทุกสโมสรได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มันก็นำมาซึ่งการขาดหายไปของรายได้มหาศาลทำให้ลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้ครับอาจจะมีงบประมาณที่จำกัดและนักเตะที่ทางหงส์แดงได้มีข่าวในช่วงที่ผ่านมาครับก็ล้วนแล้วแต่เป็นนักเตะที่มีค่าตัวที่ไม่สูงมากวันนี้ LiverpoolToday จะพาเพื่อนๆทุกคนไปทำความรู้จักนักเตะเหล่านั้นกันครับ โดยที่คนแรกครับเพื่อนๆดูเหมือนว่าคนนี้เนี่ยจะเป็นข่าวมาสักระยะหนึ่งแล้วนั่นก็คือจามารูอิสของนอริชซิตี้ซึ่งจากที่ผ่านๆมาครับเพื่อนๆต้องบอกเลยว่าชาวหงส์แดงเนี่ยไม่เคยหวาดหวั่นหรือหวั่นเกรงที่พวกเขาจะตัดสินใจเลือกนักเตะที่มีพรสวรรค์จากทีมตกชั้นเนื่องจากในอดีตเนี่ยลิเวอร์พูลเคยทำอย่างนี้มาแล้วในรายของแอนดี้โรเบอร์สันที่ในตอนนั้นเนี่ยฟูลแบ็กชาวสกอตแลนด์ย้ายมาจากสโมสรฮัลซิตี้และก็รวมถึงเซอร์ดานชากิรีที่ก็มาจากสโต๊กซิตี้เช่นกันครับซึ่งถ้าพูดถึงในรายของจามารุอิสต้องขอบอกเลยว่านี่คือหนึ่งในนักเตะที่เหมาะสมไม่น้อยสำหรับเดอะเรดเพราะด้วยวัยเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีมีสไตล์การเล่นที่ถูกใจเยเกนคล็อปนั่นก็คือการเติมเกมรุกสุดมันและ cross บอลได้อย่างยอดเยี่ยมและก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าลูอิสเนี่ยเขาคือหนึ่งในแบ็คที่มีพละกำลังมหาศาลซึ่งก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับที่เขานั้นพร้อมจะวิ่งขึ้นวิ่งลงให้กับทางลิเวอร์พูลบริเวณกราบซ้ายชนิดที่เรียกว่าไม่มีวันหมดเลยทีเดียวละครับอีกทั้งแน่นอนพวกเราต่างรู้กันดีว่าการที่ทางนอริชซิตี้เนี่ยต้องโบกมือลาลีกสูงสุดอย่างพรีเมียร์ลีกไปนั่นจึงทำให้ทาง เจ เค รวมถึงทีมงานของลิเวอร์พูลเนี่ยต่างจับตามองนักเตะรายนี้อยู่เช่นกันเพราะอย่าลืมนะครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายเนี่ยเรามีเพียงแค่แอนดี้โรเบอร์สันเพียงแค่คนเดียวอีกทั้งแมตช์การแข่งขันในฤดูกาลหน้าเนี่ยมันก็ดูจะแน่นมากด้วยพอนับรวมๆแล้วเนี่ยทางหงส์แดงจะต้องทำการแข่งขันไปทั้งหมดเนี่ยรวมๆสี่รายการเลยทีเดียวครับแน่นอนว่ามันจำเป็นต้องมีการ rotation นักเตะไม่งั้นจะทำให้โรเบอร์สันมีอาการล้าและส่งผลต่ออาการบาดเจ็บได้เลยครับ คนต่อมาครับเพื่อนๆเบนไวท์จากไบรตันแอนด์โฮฟอาเบียน อย่างที่รู้กันดีหลังจากที่เดยันรอฟเรนปราการหลังชาวโครเอเชียของพวกเราเนี่ยตัดสินใจโบกมือลาถิ่นแอนฟิลด์ไปอยู่กับทางเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กและก็ปิดฉากการค้าแข่งกับทางหงส์แดงมายาวนานถึงหกปีนะครับนั่นจึงเป็นการบ้านของทางเยเกนคล็อปและทีมงานครับที่ต้องเฟ้นหาเซนเตอร์แบ็กคนใหม่เพื่อจะเข้ามาแทนที่ของลอฟเรนและดูเหมือนจะเป็นการแทนที่ระยะยาวด้วยแหละครับและคนที่ถูกจับตามองเอาไว้ครับก็คือเบนไวท์ปราการหลังเลือดผู้ดีวัย ยี่สิบสอง ปีที่เพิ่งจะพาทีมยุงทองอย่างลีดยูไนเต็ดกลับมายังพรีเมียร์ลีกได้ เพราะหลังจากที่ไว้ย้ายไปในสัญญายืมตัวกับลีดครับพัฒนาการของนักเตะคนนี้ครับก็ดูจะก้าวกระโดดเป็นอย่างมากแต่ถึงแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะมีฟอร์มที่ดีมากแค่ไหนแต่เขาก็มีข้อเสียเช่นกันโดยไว้เนี่ยเขาเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟที่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีความสูงมากนักแต่ก็จะแลกมาด้วยความเร็วและการดุดันในการเข้าบอลของนักเตะอังกฤษครับหรือถ้าใครสงสัยนะครับว่าสไตล์การเล่นของเบนไวท์เนี่ยเหมือนกับใครต้องบอกเลยว่าสื่อในประเทศอังกฤษครับนำเขาไปเปรียบเทียบกับจอห์นสโตนและก็ริโอเฟอร์ดินานด์เลยทีเดียวสุดท้ายครับเชื่อได้เลยว่าถ้าหากทางหงแดงเนี่ยสนใจในตัวนักเตะจริงๆไบรตันก็จะปล่อยนักเตะในราคาที่เหมาะสมแต่ก็คงจะไม่ใช่ราคาที่ถูกเหมือนกับที่ใครหลายๆคนคิดอย่างแน่นอนเลยครับ ต่อด้วยคนถัดมาครับอิซามันดีเรอัลเบติสต่อมาครับก็ยังคงอยู่ในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟอยู่โดยในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเพื่อนๆชื่อของมันดี้เนี่ยเป็นหนึ่งในกองหลังมากประสบการณ์ที่ถูกจับมาเกี่ยวโยงกับสโมสรลิเวอร์พูลมากที่สุดคนหนึ่งครับซึ่งผลงานของตัวเขาครับก็ต้องบอกเลยว่าได้รับการยกย่องอย่างมากในศึกลาลิก้าสเปนซึ่งเราจะเห็นได้จากในหลายฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยฟอร์มเกมรับของเบติสดูจะเหนียวแน่นไม่แพ้ทีมอื่นสักเท่าไหร่อย่างไรก็ตามครับปัญหาอย่างเดียวของเซนเตอร์แบ็กชาวแอลจีเรียคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องอายุที่ณปัจจุบันครับปาเข้าไป ยี่สิบแปด ปีแล้วแน่นอนครับว่ามันอาจจะไม่ได้สูงเกินแต่สำหรับลิเวอร์พูลพวกเขาเนี่ยจะมองนักเตะที่มีอายุเฉลี่ย ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีซะมากกว่าอย่างไรก็ตามครับเราก็ต้องมาดูว่าค่าตัวของอิซามันดี้เนี่ยถ้าหากไม่สูงเกินจริงนี่ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ทางหงแดงที่มายืนคู่กับเวอร์จิลฟานไดในฤดูกาลหน้าก็เป็นได้ครับ คนต่อมาขยับขึ้นมาในแผงมิดฟิลด์ครับคนคนนั้นก็คือเตียโกอาคันทาร่าบาเยิร์นมิวนิกที่ผ่านมาครับความสนใจของลิเวอร์พูลที่มีต่อเตียโกอาคันทาร่าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจอีกแล้วครับเพราะมันเป็นเวลาเกือบหนึ่งเดือนแล้วที่สื่อในเยอรมันต่างรายงานตรงกันว่าเตียโกอาคันทาร่าเนี่ยอยากย้ายมายังลิเวอร์พูลส่วนทางหงแดงครับก็ยังไม่ได้ออกมาปฏิเสธเรื่องนี้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจึงดูเหมือนจะมีความเป็นไปได้อยู่ที่ดีลนี้นั้นอาจจะเกิดขึ้นแต่อย่างไรก็ตามก็ดูเหมือนจะมีปัญหาที่ทางเดอะเรดนั้นกังวลเช่นกันครับเพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาการบาดเจ็บของนักเตะและอายุของเขาที่ปาเข้าไป ยี่สิบเก้า ปีแล้วมันคุ้มที่จะเสี่ยงหรือเปล่าที่ทางเยอร์เก้นคล็อปจะดึงตัวเขาเข้ามาในแอนฟิลด์แต่ก็ต้องยอมรับครับถ้าอาคันทาร่าย้ายมายังลิเวอร์พูลเนี่ยเขาจะเป็นนักเตะที่ยกระดับแผงมิดฟิลด์ของทางหงแดงขึ้นมาได้มากอย่างแน่นอนซึ่งมันก็น่าจะตื่นตาตื่นใจไม่น้อยครับถ้าหากได้เห็นฝีเท้าของเขาในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คนสุดท้ายครับอิสไมลาซาวัตฟอร์ด ถึงตอนนี้ครับต้องบอกเลยว่าดาวเตะชาวเซเนกัลอย่างอิสไมลาซาถือเป็นตัวเลือกที่ดีและยอดเยี่ยมมากๆหากเกิดในกรณีที่ลิเวอร์พูลครับไม่ได้มีเงินมากพอในการกระชากตัวอัดรามาตาโอเร่แม้ซาอาจจะไม่ใช่นักเตะที่รูปร่างสูงใหญ่และกำยำเหมือนกับอัดรามาตาโอเร่แต่วันเดอร์คิดวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ครับถือเป็นตัวหลักของทางวัตฟอร์ดในฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ถึงแม้ว่าผลงานต้นสังกัดของเขาอย่างวัตฟอร์ดครับอาจจะไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายเพราะไม่สามารถอยู่รอดปลอดภัยในพรีเมียร์ลีกแต่พอมองกลับมายังผลงานส่วนตัวของซาก็ต้องบอกเลยว่ามันดีในระดับหนึ่งโดยในฤดูกาลนี้ครับเขายิงไปถึง หก ประตูและทำไปหกแอสซิสต์ในทุกรายการและสำหรับเรื่องค่าตัวของอิสมาลาซาครับก็อาจจะไม่ได้แพงมากนักเนื่องจากทางนักเตะเนี่ยดูเหมือนจะมีความต้องการอยากย้ายทีมเพราะยังดูว่าเขาเนี่ยมีความกระหายที่จะเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกต่อแถมยังมีรุ่นพี่ร่วมทีมชาติอย่างซาดิโอมาเน่ดูแลอยู่ด้วยเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ที่มีชื่อว่าแข้งราคาถูกที่หงส์ได้เล็งเอาไว้ มีคนไหนอยู่ในเป้าหมายและถูกใจเพื่อนๆกันบ้างครับ ทุกคนสามารถร่วมพูดคุยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับในวันนี้ LiverpoolToday ต้องลากันไปก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด Subscribe ใน YouTube เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเรากันด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ